ครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยครูบัญชาพันธุ์พัฒน์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ อาการบวกลบคูณหารละคนนะครับของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างนะครับอ่า อันดับแรกก่อนที่เราจะมาดูตัวอย่างเราต้องมาทบทวนหลักการของเศษส่วนกันก่อนนะครับ หลักการบวกลบเศษส่วนนะครับ ก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ถ้าถ้าส่วนไม่เท่ากันก็ต้องทำส่วนตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากโดยการหาตัวมาคูณนะครับ หรือใช้วิธีการคูณไขว้ก็ได้นะครับ หลักการคูณเศษส่วนนะครับ ใช้เศษตัดส่วนเท่านั้นนะครับ เศษตัดเศษไม่ได้ ส่วนตัดส่วนไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อตัดกันเสร็จแล้วก็ใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ส่วนหลักการหารเศษส่วนนะครับ ใช้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ หลังจากกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็ทำตามการคูณนะครับ เมื่อเราจำหลักการได้แล้วเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หารด้วยเศษห้าส่วนหกวิธีการทำนะครับก็คือเรา ในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ เราต้องใช้วิธีการทำในวงเล็บก่อนนะครับ ฉะนั้นเราต้อง อามาดูสิครับ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ ที่อยู่ในวงเล็บทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากโดยการทำสองทำส่วนสองให้เป็นสี่โดยการหาตัวมาคูณสองคูณกับอะไรได้สี่งั้นสองคูณสองได้สี่ก็เศษสองส่วนสองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ อ่าก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณสองแล้วก็เศษสอง ส่วนด้วยสองคูณสองครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเศษห้าส่วนหกนะครับ ตรงหารเศษห้าส่วนหกนี้เราจะตัดทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญต้องติดมาตลอดนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราทำในวงเล็บหนึ่งคูณสองได้สองนะครับสองคูณสองได้สี่ นะครับบรรทัดต่อมาจะกลายเป็นเศษสองส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่สังเกตนะครับ การบวกเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันนะครับเมื่อส่วนเท่ากันแล้วให้นำเศษมาบวกกันส่วนตัวส่วนเท่าเดิมฉะนั้น ในวงเล็บคือเอาสองบวกหนึ่งนะครับเท่ากับสามนะครับบรรทัดต่อมาก็เลยกลายเป็นเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษห้าส่วนหกนะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นเรื่องของการหารเศษส่วนใช้หลักการหารนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนจากเศษห้าส่วนหกเป็นเศษหกส่วนห้านะครับ อ่าแล้วก็ทำตามการคูณนะครับคือใช้เศษตัดส่วนนะในกรณีนี้คือสี่เป็นเลขคู่นะครับหกเป็นเลขคู่แน่นอนครับแม่สองตัดได้แน่นอนนะครับใช้แม่สองตัดสี่นะครับสอง สอง สี่ สอง สาม หกนะครับหลังจากนั้นไม่มีอะไรตัดกันได้แล้วสามกับสามนี่ตัดไม่ได้ครับเพราะว่าเศษตัดเศษไม่ได้นะครับ เมื่อเราตัดกันไม่ได้แล้วนะครับ เราใช้วิธีการเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ก็คือหลักการคูณนั่นเองนะครับสามคูณสามได้เก้านะครับสองคูณห้าได้สิบนั้นคำตอบก็คือเศษเก้าส่วนสิบนะครับไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนลอง อฝึกทำดูได้นะครับ วันนี้นะครับในแบบฝึกหัดนะครับ หน้า ยี่สิบเจ็ดนะครับ นักเรียนลองฝึกทำหน้ายี่สิบเจ็ดแล้วก็หน้า ยี่สิบแปดนะครับแค่สองหน้านะครับลองฝึกทำกันดูนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับก็คลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ